สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ทั่วโลกยังพบการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากการระบาดของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ที่เราเรียกว่าสายพันธุ์เดลต้า ในหลายประเทศ ซึ่งขณะนี้พบแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ส่งผลให้มีผู้ป่วยผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุและ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ประเทศไทย พบจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต ขยายวงกว้างในระดับสูงมาก จนกระทบ ขีดความสามารถทางการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รวมถึงในต่างจังหวัด ที่มีผู้ติดเชื้อเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก วันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการติดเชื้อของการระบาดในระลอกนี้ แตกต่างจากก่อนหน้านี้มาก เพราะว่าพบการระบาดแพร่เชื้อในครอบครัว ในคนที่รู้จักเพื่อนบ้าน ติดไปถึงผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังในบ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญ ทำให้การป่วยเกิดอาการรุนแรงจนถึงเสียชีวิตได้ จนถึงวันนี้ยังมีการลักลอบเล่นการพนัน รวมกลุ่มเพื่อนจัดปาร์ตี้ที่บ้าน และนอกบ้าน เป็นความเสี่ยงที่ทำให้การแพร่ระบาดของโรคไม่ลดลง ต้องขอบคุณความร่วมมือของทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานทุกองค์กร และพี่น้องประชาชนทุกคนที่ยังให้ความร่วมมือเป็นส่วนใหญ่ ถึงเวลาที่ทุกครอบครัว จำเป็นต้องปกป้อง ผู้ที่ทุกท่านรัก และตัวท่านเอง ด้วยตัวของท่านเอง โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย งดออกจากบ้าน ทำงานที่บ้านให้มากที่สุด หรือ work from home ลดความเสี่ยงจากการไปติดเชื้อนอกบ้าน และไม่แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นต่อ ทั้งนี้ เวลาอยู่บ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อพูดคุยกับสมาชิกในบ้าน ทานอาหารแยกกัน ทำความสะอาดอุปกรณ์ หรือที่จับร่วมกันบ่อยๆ เช่น ตู้เย็น ลูกบิดประตู ราวบันได โต๊ะอาหาร เป็นต้น เราทุกคนต้องช่วยกันปกป้องผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังในบ้านของเรา หากพบการติดเชื้อ จะได้ป้องกันอาการที่รุนแรงจนอาจเสียชีวิตได้ จำเป็นต้องพาผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ไปรับการฉีดวัคซีน ซึ่งขณะนี้กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลได้เตรียมพื้นที่ และ ได้รับวัคซีนเพื่อฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงจำนวนมากในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ในหลายจุด สถานการณ์โรคในต่างจังหวัด โดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออก ยังพบการระบาดในโรงงานและสถานประกอบการต่างๆ ผู้ประกอบการต้องร่วมมือกันกับคนงานเพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก มีการแพร่เชื้อกระจายไปยังชุมชนรอบๆ ทำให้จะต้องมีมาตรการที่เคร่งครัดที่เรียกว่า Bubble and Seal คือการอยู่ในสถานประกอบการกับที่พักเท่านั้น ทั้งการเดินทางจะต้องไม่แวะตรงจุดต่างๆ การอยู่ในสถานประกอบการต้องมีการกำกับอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์โรคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวนมาก ทำให้โรงพยาบาลต้องรับผู้ป่วยที่มากขึ้นอย่างรวดเร็วในสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องขอความร่วมมือทุกท่านงดเดินทางข้ามจังหวัด และเพิ่มการดูแลรักษาโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่มีอาการหรืออาการน้อยให้เข้าระบบการจัดการรักษาดูแลที่บ้าน หรือการกักตัวรักษาในชุมชน ซึ่งขณะนี้ได้มีความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครหลายหน่วยงานได้เริ่มดำเนินการเป็นรูปธรรมแล้ว จากสถานการณ์ในขณะนี้คาดการณ์ว่า หากยังไม่ทำมาตรการอะไรที่เพิ่มเติมกว่านี้ จะทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจำนวนมากไปอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือน ทำให้ต้องมีการยกระดับมาตรการเพื่อป้องกันควบคุมโรค โดยเฉพาะการจำกัดการเดินทาง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดการแพร่ระบาดของโรค นอกจากนี้ทุกท่านต้องเคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคล และเร่งรัดความครอบคลุมในการฉีดวัคซีนเพื่อลดการป่วยหนัก และการเสียชีวิตในกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ต้องขอแจ้งว่าความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดที่ยังมีระดับสูงมากกลับมาดีขึ้นได้ในเร็ววัน ขอบพระคุณครับ
ครับ